กัดลงมานอนนี่เลยนะครับ ดู โอ้โห โชว์ โอ้โห ชาโอ้โห
โอ้พี่เสียใจมากเลยกับเลยอย่างนี้ เจ้าถิ่นโดนเหยียบอ่ะ
สวัสดีครับผมพบกับผมตุ้ม TSF นะครับวันนี้นะครับนี่เห็นไหมฮะเห็นหมายไหมครับ รั้วเขียวๆนะครับ นี่แล้วก็ต้นไม้ต้นนั้นนะฮะ เราก็ดูจากสภาพบรรยากาศเราก็รู้กันดีว่าที่นี่นะครับคือคลองสุขสวัสดิ์นะครับผมเรียกได้ว่านะครับตอนนี้คลองที่นี่ก็เป็นที่รู้จักของใครๆหลายๆคนแล้วนะครับบางคนอาจจะเรียกว่าเป็นคลองดังในทีวีนะฮะหรือว่าจะเป็นคลองหมายดังในตำนานนะครับก็วันนี้เลยตั้งใจว่าจะมาหาปลาช่อนปลาชะโดนะครับแล้วก็นี่ครับ อยากจะมาเปิดซิงเสื้อตัวใหม่ด้วยครับผมนี่ลายใหม่เลยคอลเลคชันใหม่นะครับก็เดี๋ยวจะมีวางจำหน่ายนะครับทางหน้าเพจซึ่งเสื้อตัวนี้ผมบอกเลยว่านะครับมีจำนวนจำกัดนะฮะทำมาไม่เยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวทำเยอะกลัวขายไม่หมดนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้านะครับประมาณ 6:30 นนะครับซึ่งเป็นเวลาที่ดีในการที่จะเริ่มตกปลานะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะ ประเดิมนะครับหมายนี้เป็นหมายแรกนะครับและอุปกรณ์ที่ผมมาใช้ในวันนี้นะครับนี่ครับ คันไดว่านะครับบลาซอนนะครับเวท 8-16 นะครับความยาว6 ฟุต 6นะครับแล้วก็ส่วนรอกเนี่ยครับนี่ตัวเก่งเลย Steez A นะฮะหมายนี้นี่จั่วชะโดมาหลายตัวนะครับด้วยรอกตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าพละกำลังเหลือเฟือนะครับและสายที่ผมใช้นะก็จะเป็น PE 3นะครับของ Duel นะครับทัก4นะฮะส่วนรอกนะครับมีคนถามว่าทำอะไรบ้างนะฮะ Steez A ตัวนี้คือจริงๆมันเป็นรอก spool ลึกนะครับซึ่งผมไปแต่งเพิ่มนะครับคือผมเปลี่ยน spool นะฮะไม่ได้ใช้ spool เดิมนะครับแต่ว่าเราต้องการกำลังเบรกของรอกตัวนี้นะครับซึ่ง Steez A เป็นรอกที่มีกำลังเบรกสูงที่สุดนะครับในบรรดาซีรีส์ของ Steez นะฮะผมก็เลยต้องการกำลังเบรกของตัวนี้นะฮะแล้วก็เลยไปเปลี่ยน spool เพิ่มนะครับแล้วก็ให้มันตีแบบเหยื่อเบาได้ดีขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ผมมาใช้วันนี้นะครับผมส่วนเหยื่อนะครับนี่เลย ชานามปลาลั่นสีชมพูนะครับที่จะเอามาใช้เวลาผมจะออกหมายทุกครั้งนะครับผมก็จะใช้แอปในการดูตารางน้ำนะฮะซึ่งมีคนถามว่ามันชื่อแอปอะไรนะฮะแอปมันคือชื่อว่าแอปน้ำขึ้นน้ำลงนะฮะตรงตัวเลยฮะหน้าตาของแอปจะเป็นประมาณนี้นะครับนี่มันจะมีบอกเกี่ยวกับเวลาตารางน้ำขึ้นน้ำลงนะฮะว่าขึ้นลงกี่โมงนะครับซึ่งจะทำให้เรา สามารถวางแผนในการตกปลาได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าเราก็จะดูว่าน้ำขึ้นกี่โมงน้ำลงกี่โมงนะฮะเราก็จะกะเวลาได้ถูกนะครับอย่างที่ผมเคยบอกนะครับน้ำขึ้นนะครับต้องตกชะโดนะฮะแต่ถ้าน้ำลงนะครับเราก็จะตกปลาช่อนกันครับสำหรับของที่นี่นะฮะเตรียมตัวนะครับโซโล่หมายแรกเลยนะฮะปกตินี่ผมจะมาตกชะโดนี่จะมาตกช่วงบ่ายๆนะครับเที่ยงๆบ่ายๆเย็นๆนะฮะเพราะว่าผมว่าอากาศมันกำลังดีนะครับปลามันก็จะหลบร้อนแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเช้านะครับผมไม่รู้ว่าอากาศเย็นด้วย ปลามันจะ อยู่ในซุ้มหรือเปล่านะฮะเราก็ต้องลองดูเนี่ยครับหมายแรกประเดิมไปเลยฮะ ย้ำไปก่อนนะครับ นี่ครับทักทายไปก่อนเลย ฟ้าลั่นนะครับส่งตีนเตะนะฮะ หมายที่4ไปแล้วนะครับเงียบอยู่นะฮะเงียบอยู่เงียบอยู่อาจจะยังไม่มีปลาเข้านะครับ หรือว่าอาจจะยังเช้าอยู่นะฮะปลาก็อาจจะแบบว่า ยังไม่ตื่นนะฮะ คนตื่นก่อนปลานะฮะ มาสักตู้มหนึ่งสักตู้มหนึ่ง ขอประเดิมหน่อยฮะ ประเดิมให้สักตู้มหนึ่งอ่ะจะได้มีกำลังใจในการตกปลาช่วงเช้านี้นะฮะ ถ้าเราโดนตัวแรกนะครับเราก็จะที่เหลือก็จะได้ตกแบบชิวๆเลยนะฮะ แล้วก็เวลาเราย้ำชะโดนะฮะย้ำไปเลยครับ10ไม้เบื้องต้น ดูเช็คก่อนว่ามีอาการหรือเปล่านะฮะถ้าที่ไหนชะโดดุนะฮะตีไม้2ไม้แรกนี่อาการออกเลยนะฮะ อาการที่ว่านี่หมายถึงว่ามันจะมีคลื่นน้ำที่เวลาปลาชะโดมัน ขยับหาตัวเหยื่อนะฮะ ขยับหาว่าไอตัวเสียงที่มันจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กเนี่ยมันมาจากไหนนะฮะ เราก็จะรู้ได้ง่ายว่าซุ้มนั้นมีชะโดหรือไม่มีชะโดนะฮะ เดี๋ยวย้ายมุมมาเป็นมุมนี้มั้งนะครับเมื่อกี้เราตีมุมนู้นแล้วนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะสลับฝั่งนะฮะ อันนี้ท่าที่ผมตีเขาเรียกว่าเป็น backhand skipping นะครับ backhand ก็จะเป็น เรียกได้ว่าเป็นการตีฝั่งที่ไม่ถนัดนะครับ เป็นการตีแบบหลังมือนะฮะจริงๆมันเป็นท่าที่เราถ้าเราฝึกนะครับเราก็จะได้ใช้มันนะครับเพราะว่า มันจะทำให้เราตีได้แบบแรงขึ้นนะครับแล้วก็ดีกว่าการใช้ pitching และ skipping นะฮะ แรงส่งในการตีแบ็คแฮนด์มันก็จะคล้ายๆโฟร์แฮนด์นะครับแต่ว่ามันจะเป็น ท่านี้ต้องฝึกนิดหนึ่งนะครับมันจะยากตอนที่เวลาต้องพลิก ข้อมือหลังมือตีนะฮะ ส่วนการตีวันนี้ก็เรียกว่าเป็นการ flipping นะฮะแล้วก็ให้มัน skipping การตีก็ง่ายๆครับ กดคันลงนะครับแล้วก็ใช้สะบัดคันด้วยความเร็วนะครับให้ด้านท้ายคันเบ็ดนะครับไปตีกับต้นแขนนะฮะ มันก็จะเกิดเป็นจังหวะนี้ขึ้นมานะครับ เหมาะกับตีอย่างเงี้ยนะครับ หน้าตรงเงี้ยนะฮะ พื้นที่ในการตีน้อยนี่ท่านี้ ได้เปรียบครับ อันนี้เป็นเหลี่ยมประจำหมดเลยนะฮะมากี่ทีก็ได้ตัวนี้หลายรอบแล้วนะฮะ แต่ดูเงียบนะไม่มีจิบไม่มีอะไรเลยนะฮะผมเฝ้าดูมาสักพักแล้วนะครับ ดูจากระดับน้ำแล้วนะฮะอาจจะยังไม่มีปลาเข้านะครับ หมายเก่าประจำผมเลยนะครับถ้ามาตกปลาช่อนนี่ต้องมาแวะตกนี้เลยนะฮะยังไงก็มีโอกาสได้ตัวนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ลองเอาเป็น jerkbait นะครับไปล้วงดูนะฮะ อาจจะมีปลาช่อนเข้าที่ตื้นนะครับ ปลาช่อนมีแน่ๆแล้วผมเห็นมันกัดอยู่ริมตลิ่งเลยนะฮะริมตลิ่งฝั่งโน้นใต้บ้านนะครับ พลิกเหยื่อให้มันลงแถวแนวนู้นครับ นี่ไงเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วก็ต้องวัดเลยครับ มาแล้วครับบวกหนึ่งเชื่อ โอ้โหกระส่งนะฮะ กระส่งนี่บ่งบอกเลยว่าตอนนี้น้ำดีนะครับ น้ำมีคุณภาพที่ดีนะครับปลากระสงเลยเข้านะฮะ ส่งนี้ก็เป็นปลาที่แบบว่า ทำลายเหยื่อเหมือนกันนะฮะกัดทีนี้เหยื่อกระจุยกระจายเลยนะครับ สะบัดแรงครับกัดที มีตัวนะครับเหมือนจะเป็นปลาช่อนนะฮะ มีปลาช่อนอยู่ตัวนะเมื่อกี้มันเห็นผมมันว่ายไปแล้วนะครับแต่ว่า ผมจะลองตีดูนะปลามันยังไม่ตื่นมากนะฮะ นี่ไงเรียบร้อย กัดด้วยนะฮะ โชว์ นี่ไงโอ้ยโอ้โหมีไซส์มีไซส์เชื่อ โอ้โห เชื่อ โอ้โห แค่โคตรใหญ่ โอ้โห นี่นะฮะ ขนาดปลามันเห็นคนแล้วนะครับมันวิ่งออกไปนะครับ โอ้โหนี่ตัวนี้โลกว่า ดูไซส์แล้วก่อน ไม่คิดว่ามันจะกัดนะครับเพราะตอนแรกผมเดินมาแล้วคือเห็นปลานะครับมันนอนอยู่ริมตลิ่งนะครับคราวนี้ปลามันก็เห็นผมแล้วแต่ว่ามันก็แค่ว่ายออกไปนะครับแล้วคราวนี้ผมก็เลยส่งเหยื่อนะครับ เลยหน้าตอนที่มันว่ายออกไปนะครับจังหวะเนี่ยแหละครับแม่งกัดเลยฮะตัวนี้ผมให้เลย โลครึ่งเนี่ยมีแน่นอนฮะโลครึ่งตอนนี้น้ำที่นี่ค่อนข้างคุณภาพดีนะฮะสะอาดนะครับถามว่ารสชาติเป็นยังไงผมว่ามันต้องรสชาติดีแน่นอนฮะ เจ้าปลาช่อนตัวนี้เพราะว่ามันเป็นปลาที่ค่อนข้างอ้วนด้วยนะครับสะใจแล้วเมื่อกี้วัดมาตอนแรกคิดว่าตัวเล็กนะครับสักพักมันดึงตอนแรกผมคิดว่ามันไปติดนะฮะก็คิดว่ายังไม่ใหญ่นะฮะแต่พอมันหลุดไอ้ตรงที่มันติดกิ่งไม้เท่านั้นนะครับผมรู้แล้วว่านี่คือมันใหญ่เลยฮะ เป็นช่อนธรรมชาตินะครับที่ตกได้ในคลองสุขสวัสดิ์นะครับต้องขอบคุณฟ้าลั่นเจอร์เบตนะครับ
<laughs> ที่โยนตรงไหนอะ
เนี่ยเลยไอ้โง่ไปนิดนึงนะครับตรงแนวน้ำตื้นนะฮะ
อืม เมื่อวานตอนเย็นก็ได้ตรงนี้ครึ่งโล
อ๋อ
นี่ไซส์โลเนี่ย
น่าจะโลกว่าด้วยครับ
โอ้
โลครึ่งต้องมี
นี่ขี่ตกไปเรื่อยๆเลยอะครับ
ใช่ครับผมก็ตะเวนตกไปเรื่อยๆครับ แต่ได้ไปหาตีชะโดก่อนแล้วกันนี้ก็
ไปตีที่ไหนมาแล้วตะกี้
แวะ ไปตรงสุเหร่ามาแล้วครับ
เฮ้ยสวย
ครับ
ผมยังไม่เคยได้เคยได้ครั้งเดียวแต่มันผอม
อ๋อครับครับ
ในบ้านผมอยู่นี้นี่ เจ้าถิ่นโดนเหยียบอ่ะ
<laughs>
<laughs> นี่ผม
อ๋อตกนี้ประจำอยู่แล้วครับ
เพิ่งหัดตก โอ้พี่เสียใจมากเลย
<laughs> เดี๋ยวมันก็มีเข้าใหม่ครับน้ำกำลังขึ้นอยู่
ถ่ายคลิปถึงประชาธิต
ครับ
ที่บางนาไม่มีไงพี่
มีตกเบื่อแล้วตกเบื่อแล้วฮะ
เบื่อ เนี่ยผมก็อยากจะออกไปตะเวนรอบนอกเนี่ย
เนี่ยครับ action จะเป็นอย่างเงี้ยฮะ แล้วมันก็ กินง่ายครับ action เนี้ยครับเพราะปลาไม่เคยเห็นนะครับ เนี่ยมันก็เลื่อยซ้ายเลื่อยขวาเลื่อยซ้ายเลื่อยขวาเงี้ยครับ
อ๋อ มันก็เหมือน
แล้วก็ปล่อยจมได้
มันเหมือนไอ้ อย่างเงี้ยเนาะ ไอ้กบ
เหมือนพวกลูกปลาพวกอะไรเงี้ยครับ
เออแม่งสไลด์ได้ด้วยนะ
เนี่ย
ท้องมัน
ก็ปล่อยเงี้ยครับปล่อยมันบางทีเราเห็นว่ามีปลาเงี้ย เรายังแบบยั่วมันได้ไม่ต้องแบบตีใส่มันก็ได้เงี้ยเดี๋ยวมันก็ว่ายมากัดเองอะครับ น้ำมันค่อนข้างใสนะถ้าเรายืนเนี่ยปลามันเห็นตัวแน่นอนนะครับ จากที่ผมมองมานี่คือเห็นพื้นเลยนะฮะ การที่เรายืนตกนะครับมันจะทำให้ปลารู้ตัวนะฮะ เดี๋ยวลองดูหมายนี้สวยดีนะครับเป็นหมายใต้บ้านนะฮะอาจจะมีชะโดนะครับนอนอยู่นี้ก็ได้นะฮะ เห็นไหมครับเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม มีตัวจริงๆด้วยนะครับ ผมเจอตำแหน่งที่ชะโดอยู่นะฮะคราวนี้ผมจะลองย้ำดูนะครับย้ำจนกว่ามันจะออกมากัดอีกครั้งนะฮะไม่รู้ว่ามันจะกัดอีกหรือเปล่านะครับแต่ว่าต้องลองดูฮะเราต้องส่งเหยื่อเข้าไปเช็คเรื่อยๆครับยั่วจนกว่ามันจะออกมากัดเหมือนเมื่อกี้นะฮะแต่ถ้ามันกัดใต้บ้านนี่เปอร์เซ็นต์ได้ตัวนี้ผม น่าจะศูนย์เลยนะฮะเพราะว่าตอทั้งนั้นเลยนะฮะ เสาคู่ด้วยนะครับ ตำแหน่งที่ตีนี่ก็ค่อนข้างยากอยู่นะครับเพราะว่าช่องมันจะบังคับเลยนะครับว่ามีแค่ รูแต่รูก็จะกว้างไม่ถึงฟุตนะฮะเราก็ต้อง ใช้ความรู้สึกตีนะฮะเล็งพวกนี้เล็งยากครับ ตีว่าความรู้สึกว่าให้มันเข้าไปแค่นั้นก็พอแล้วฮะ
เดี๋ยวมานี้เดี๋ยวผมจะมาย้ำอีกทีนะแต่ผมจะเดิน สำรวจเข้าไปข้างในก่อนนะครับเพราะว่าเมื่อกี้มันออกมากัดแล้วผมไม่รู้ว่ามันเข้าไปอีกหรือเปล่านะฮะเราต้องรอจังหวะให้มัน ต้องรอเวลาอีกนิดหนึ่งแล้วเราจะกลับมาย้ำนะฮะคิดว่าน่าจะโดนนะครับ ก็หวังว่าอยากจะให้โดนนะครับ กัดไม่โดนนะครับ กัดไม่โดนแล้วครับปลามันตัดแว่นก่อนเนี่ยสายตาสั้นแน่นอนเลยกัดไม่โดนนะขนาดกอช้าแล้วนะ ขึ้นมาม้วนแล้วขึ้นมาม้วนแล้ว เนี่ยมันกำลังโมโหแล้วฮะ ตอนนี้มันขึ้นมาม้วนแล้วครับมันกำลังโมโหแล้วฮะ นี่ไง โอ้โหไอ้ป๊อกไอ้ป๊อกไอ้ป๊อก ไอ้ป๊อกไอ้ป๊อกไอ้ป๊อก เชื่อ ว้า โอ้โห เรียบร้อยครับผมทำสำเร็จนะครับผม ไอ้ป๊อกนะฮะตื้อจนได้นะครับนี่สุดท้ายเปลี่ยนเป็นสีดำนะฮะ โอ้โหแรงดีมากเลยฮะ นี่ครับผมไก่ป๊อกนะครับไซส์ประมาณโลกว่าได้นะครับกลับซ้ำประมาณครั้งที่3เนี่ยได้ตัวนะครับเพราะว่าเราก็ตื้อไปนะครับแล้วก็ไล่สีเหยื่อด้วยนะครับถือว่าเป็นการนี่นะครับ ประเดิมฉลองเสื้อลายใหม่นะครับผมเหยื่อที่ใช้นะครับก็เป็นฟ้าลั่นสีดำนะครับตัวนี้ผมเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับเพราะว่าเราต้องไล่สีด้วยนะครับเวลาเราตกชะโดนะฮะถ้าเราไล่สีนะเวลามันกัดครั้งแรกไม่โดนนะครั้งที่2มันก็ยังไม่ระแวงมากนะฮะถ้าเราเปลี่ยนสีนะฮะพอเราเปลี่ยนสีแล้วก็เปลี่ยน action นะครับกอให้มันช้าลงนะฮะเชื่อ สุดยอด เดี๋ยวจุดนี้นะผมจะย้ำอีกนะครับเผื่อมันอาจจะไม่ได้อยู่ตัวเดียวนะครับอาจจะอยู่เป็นชุมชนนะครับ ชุมชนชะโด คลองสุขสวัสดิ์นะฮะ โดยปกติก็ มีโอกาสนะครับที่มันจะอยู่มากกว่า1ตัวนะฮะเพราะผม เคยตกได้นะครับ2ตัวในที่เดียวกันนะฮะ นี่ไงนี่ไง มีจริงด้วยครับ ผมบอกแล้วมีมากกว่า1ตัวนะฮะ มีจริงด้วยฮะ โอ้ ยังพูดไม่ทันขาดคำเลยว่า บางทีมันอาจจะมีมากกว่า1ตัวนะฮะ มีจริงๆครับ แต่ว่าผมเห็นไซส์แล้วไล่กันเลย ไอ้ป๊อกนะฮะ ไอ้ป๊อกเท่าเมื่อกี้เลยนะครับไซส์ประมาณไซส์เกือบ2นะครับ แล้วก็ท่าที่ผมใช้ตีนะครับเขาเรียกเป็นการ backhand skipping นะฮะเวลาตีท่านี้มันต้อง พลิกข้อมือกลับนะครับแล้วก็ตวัดคันขึ้นไปข้างบนนี้นะฮะมันจะเรียกว่าเป็นการตีแบบ backhand นะครับ ข้อดีคือ การที่เราถ้าสมมุติว่าเรามา pitching แล้ว skipping อย่างนี้ใช่ป่ะฮะ มันจะต้องเสียจังหวะหลายจังหวะนะครับแต่ถ้าเราตีเป็นแบ็คแฮนด์เลยฮะมันก็จะ ร่นเวลาแล้วก็ ทำระยะได้ดีกว่านะครับด้วยแรงเหวี่ยงที่ค่อนข้างดีกว่านะฮะ เดี๋ยวผมต้องทิ้งซุ้มนี้ไว้อีกสักพักแล้วค่อยกลับมาอีกทีนะให้ปลามันเริ่มเข้าซุ้มอีกทีนะฮะ ไอตัวเมื่อกี้มันว่ายออกมาแล้วนะครับ คิดว่ากว่ามันจะวิ่งกลับเข้าไปก็เดี๋ยวต้องรอเวลาสักแป๊บหนึ่งฮะ มันไม่ไปไหนหรอกมัน ยังไงก็ต้องอยู่อย่างนี้แหละฮะเพราะว่ามันเป็นที่ที่ ดีที่สุดแล้วนะครับหลบลมด้วยหลบแดดด้วยนะครับแล้วก็ไม่ร้อน เจอหมายสวยครับเจอหมายสวย นี่แหละฮะ หมายนี้เลยนะครับ ข้างบ้านนี่แหละ นี่เรียบร้อย นี่โดนอีกแล้ว เชี่ย นี่ไงเรียบร้อย ช่อนโอ้โห ตัวนี้จะมีสัก 3-4 ขีดนะไซส์ดีนะครับเนื้อแน่นตับเลย ปลามันนั่งนอนอยู่ใต้บ้านนะฮะกินง่ายๆเลยนะฮะตีเข้าไปแล้วเลื้อยๆนะครับเนียนๆวิ่งมากัดเลยนะครับไม่ต้องตีใส่ปลาก็ได้นะครับเพราะว่าเหยื่อตัวนี้มันจะมี action ที่ค่อนข้างยั่วปลาอยู่แล้วนะฮะยังไงปลาก็วิ่งเข้ามากัดอยู่แล้วนะครับ นี่ไงโอ้โหเรียบร้อย ฆ่าไปแล้วครับเจอยั่วนิดนึง เรียบร้อย ช่อนปากบ่อนะครับเมื่อกี้มันมีอาการนะฮะ จังหวะที่2นี้ผมตีเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเพิ่มเติมคือผมเจิกให้มันแรงกว่าเดิมนะครับเจิกยั่วมันเข้าไปนะครับทรงฝาล่างทรง jerkbait นะครับ กับเบ็ด 4O นะฮะนี่ ดูความโหดของเบ็ดนะครับ วัดยังไงก็อยู่ฮะ เรียบร้อย กัดลงมานอนนี่เลยนะครับ ดู โอ้โห นี่กัดลงไปนอนนิ่งเลยนะครับ โอ้โห ชา ไซโลอีกแล้วครับ นี่นะครับเบ็ด 4O นะครับวัด ทะลุกะโหลกเลยนะฮะ เบ็ด 4O จากไทยสตรีทนะครับแล้วก็ไปใช้เป็นฟ้าลั่นนะครับทรงแบบมีก้ามนะอันนี้ผมตีใต้น้ำนะครับแล้วก็ไซอาศัย jerk เอานะฮะ jerk ขึ้นมากัดเลยนะครับไซส์ดีเลยนะไซส์นี้โลกว่าครับตัวนี้ ปลานี่แบบกัดแล้วก็ไม่วิ่งไม่อะไรเลยนะครับลงไปนอนนิ่งเลยนะครับ ผมก็ โซโล่เข้าซะวัดเข้าไปครับเต็มข้อ อันนี้ก็เป็นเวลาช่วงบ่ายนะครับผมก็พักกินข้าวมาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็พลังงานเต็มเปี่ยมเลยฮะ หวังที่จะกลับมาซัดชะโดนะครับหมายนี้ให้ได้นะฮะ น้ำขึ้นกว่าเดิมนะฮะ เมื่อเช้านี้น้ำจะ ลงกว่านี้เยอะเลยนะครับทำให้ช่องที่ในการตีตอนแรกมันยากอยู่แล้วนะมันก็ทำให้ความยาก เพิ่มเข้าไปอีกนะฮะ เพราะว่าเราจะตีรอดได้ยากขึ้นนะครับ แต่เราก็จะไม่ยอมแพ้ครับ โอ้โหกัดข้างในนะครับกัดจริงๆด้วยนะครับกัดในบ้านเลยนะครับ โอ้โหแล้วผมก็ไม่รู้ จะวัดท่าไหนดีนะครับเพราะว่ามันใต้บ้านนี่ ค่อนข้างเสี่ยงมากเลยนะฮะ สรุปนะครับ มันไม่ยอมกัดนะฮะโอ้โห เฝ้าตีอยู่นานแสนนานนะฮะตีจนแบบ ตีไปก็ท้อไปนะฮะรู้สึกว่าไอ้ตัวนี้มันคงไม่ยอมกัดง่ายๆนะครับผมคงต้องทิ้งเวลานะครับปล่อยให้มันได้อยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาปะมือกันใหม่นะครับกับชะโดคลองสุขสวัสดิ์นะครับที่นี่นะฮะยังไงผมก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็ผมขอตัวลานะครับผมสวัสดีครับ